สวัสดีครับ เราพามาพบกับบ้าน Levana นะครับ พัทยา บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ทะเลมากนะครับ จะห่างจากทะเลประมาณ 200 เมตรเท่านั้นนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะมี 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับ โดยส่วนที่ลงทะเลนะครับ จะเป็นส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นส่วนสระว่ายน้ำของบ้านนะครับ สไลเดอร์ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ มีสระเด็กด้วยนะครับสระเด็กเป็นจากุซซี่นะ สระว่ายน้ำนะครับ ขนาด6 คูณ 12 เมตรนะครับ เป็นสระคลอรีนครับ นี่นะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องนั่งเล่นของบ้านพักนะครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ย ตรงโซฟาเนี่ยนั่งได้ถึง 15 คนเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ มีโต๊ะพูลนะครับ แล้วก็มีคาราโอเกะนะครับ ในห้องพักนะครับ ฟังก์ชันครบเลยครับ เป็นบ้านใกล้ทะเลที่ฟังก์ชันครบมากนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ จะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็เป็นครัวข้างในนะฮะ อันนี้เป็นครัวนะครับ เรามาดูห้องน้ำที่ห้องนั่งเล่นกันนะครับ จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับ พามาดูห้องนอนแรกกันนะครับ ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอนที่เป็นเตียง 6 ฟุตนะครับ ตกแต่งสวยงามมากนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ถัดมานะครับจะเป็นห้องที่เป็นเตียง 6 ฟุต 2 เตียงนะครับ ตกแต่งแนวล้อมนะครับ ห้องนี้ จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเตียง 6 ฟุต 2 เตียงเช่นกันครับ ตกแต่งออกแนวทะเลนะครับ ดูเรียบหรูดีนะครับ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อนะครับ ห้องนี้ก็เป็นเตียง 6 ฟุต 2 เตียงเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณระเบียงข้างนอกนะครับ บริเวณสระว่ายน้ำนะครับผม บ้านหลังนี้มีสระเด็กที่เป็นจากุซี่ด้วยนะครับ ตรงนี้คือบริเวณระเบียงข้างนอกนะฮะ บรรยากาศนะครับ ระหว่างตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศดีจริงๆครับ แล้วก็ใกล้ทะเลเพียงแค่ 200 เมตรด้วยนะครับ นี้จะเป็นบริเวณห้องโถงนะครับ ถ้าหากเปิดไฟคาราโอเกะนะครับ เป็นไฟเธคนะครับ เปิดคาราโอเกะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจาก 3 ทุ่มนะครับ เราสามารถมาต่อในห้องคาราโอเกะได้นะครับ บ้านหลังนี้ก็ใช้เสียงได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดกับผู้คนพอสมควรนะครับ บ้านใกล้ทะเลก็จะ มีข้อจำกัดเรื่องนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วถ้าหากใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ กดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ